สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูเงินแคนาดากัน แคนาดาก็จะมีใช้เหรียญน้อยสุดนะครับ เขาเรียกว่า dime สิบเซนต์นี่ครับ แล้วก็ยี่สิบเซนต์ quarto นะครับ ก็ห้าสิบเซนต์ half เขาจะเรียกว่า half อันนี้ก็เป็น dolly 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 ไม่ใช่ตอลลี่ dolly อันนี้เขาจะเรียกว่าตอลลี่ตอลลี่ อันนี้ dolly อันนี้ตอลลี่ อันนี้ตัว T อันนี้ตัว D นี่ครับ จะเป็นสองกับ ก็จะหลังจะเป็นอย่างนี้ อันนี้หนึ่งดอลลาร์กับสองดอลลาร์เนาะห้าดอลลาร์เขาจะเรียกกันฟิลลี่ ฟิลลี่ห้าดอลลาร์เนี่ย ของฮ่องกง ราคา อันนี้ก็มีเงินแค่นี้แหละครับ อีกเหรียญหนึ่งที่ผมไม่มีนะ ก็จะขึ้นรูปไว้มุมขวาบนน่ะนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ไว้ก็คือ ก็คือเหรียญที่ชื่อว่าติลลี่ ติลลี่ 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 นั่นแหละ แปลว่าสิบ สิบเพนนีครับ ก็เงินเงินฮ่องกงนะครับ อันนี้ก็จริงๆไม่สามารถแลกธนาคารได้นะครับ เหรียญ อันนี้ก็จะมีเหรียญทั้งหมด เงินทั้งหมดของเขานะครับ หนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงเท่ากับประมาณสี่บาทนะครับ เท่ากับประมาณสี่บาท อันนี้เป็น ก็เหรียญพวกนี้นะ ไปเที่ยวฮ่องกงมาตั้งนานแล้วนะ นะครับ ก็เนี่ยก็ วันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับศิวัฒน์พรหมราชนะครับ เดี๋ยวฝากช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ศิวัฒน์พรหมราชนะครับ ไปติดตามนะครับ ช่องนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ก็ให้ถึงพันซับเร็วๆนะครับ ก็เป็นเพื่อน ก็เป็นน้อง ก็เป็นพี่ของผมเองนะครับ ก็ชื่อศิวัฒน์พรหมราชนะครับ เป็นพี่ผมเองครับ หน้าตาคล้ายผมมากครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นผมนะ นี่พูดจริง ไม่ได้พูดเล่นครับ เดี๋ยวผมไปตามพี่ผมมาก่อน เฮ้ย มีคนดูรอ อ๋อ มาแล้ว มาแล้วเนาะ สวัสดีครับ วันนี้นะ ก็เอามา น้องให้มาถ่ายนะครับ ก็รอให้ถึงพันคนอยู่นะครับ รีบติดตาม เร็ว